สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 24 ตุลาคม 2567 เนาะค่ะ แม่น้องแจงก็มาพบมาพ้อกับเอฟซีอีกคือเก่า คลิปนี้แม่น้องแจงก็มาในคลิปของแนวทางใหม่เด้อจ้า แม่น้องแจงมีเซียนใหม่มาต้อนมาฝากคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นเซียนเลขวิ่งบนล่างค่ะ วิ่งโตเดียว อยู่กับแม่น้องแจง คลิปนี้คลิปแรกแล้วก็งวดแรกเด้อจ้า ก็เอามาให้เอฟซีพิจารณาเบิ่งแนวทาง คันชอบก็จัดเนาะค่ะ บ่ชอบเฮาก็ผ่านๆ เพิ่นส่งมาให้แม่น้องแจง เพิ่นก็อยากเอามาแบ่งปัน แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปันเอฟซีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เอามาให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อจ้า ชอบก็จั่งจัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขวิ่งบนล่างจากคุณไก่เด้อจ้า เซียนคนใหม่ประจำช่องแม่น้องแจง ชื่อคุณไก่เนาะค่ะเนาะ เป็นเอฟซีช่องแม่น้องแจง เพิ่นก็ให้แนวทางมาวิ่งบนล่าง 0 โตเดียวเด้อจ้า จับคู่ให้ก็มี 02 03 40 60 90 แล้วก็ 00 เนาะค่ะเนาะ ไปกลับบนล่างเด้อจ้า นี่เนาะค่ะ ของคุณไก่ชอบก็จัดเด้อค่ะ บ่ชอบก็ผ่านๆ เนาะค่ะเนาะ เลข 00 เนี่ยมาให้เบิ่งแบบเจ็บใจคือเก่าหั่นนะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด แม่น้องแจงก็ โอ้ย เลข 00 ละว่าจั่งซี้เนาะ คือแม่นซื้อให้ก็เครียดอะนะ เลขตัวนี้ แต่ว่าของสูตรของเพิ่นเนาะ แม่น้องแจงก็บ่อยากวิจารณ์หลายอะนะ <laughs> แต่ว่าก็คนบ่มักก็บ่มักอะนะ 00 ละว่าสิ โอ๊ย เห็นงวดที่ผ่านมาก็เจ็บพอแฮงแล้ว ยังมาย้ำ 00 งวดนี้อีกอยู่ เอ้า จั่งใดก็ลองเบิ่งจ้ะ ก็ขอขอบคุณคุณไก่เด้อจ้า ที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปันเอฟซีเนาะค่ะเนาะ คุณไก่นี่เป็นเซียนใหม่เด้อจ้า บอกอีกเทื่อนึง สิมาอยู่กับแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เป็นงวดแรก คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ซ่อมๆ เบิ่งเด้อจ้า ชอบก็จั่งจัด บ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดคักคือกัน สูตรของเพิ่น เพิ่นจั่งกล้าเอามาให้แม่น้องแจงนำเสนอเอฟซีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเอามาแบ่งปัน เพิ่นว่า เอาแม่น้องแจงแบ่งปันก็แบ่งปัน ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เอามาให้แม่น้องแจงแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องแจงสิเว้าเรื่องดวงเด้อจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 24 แล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจอยากดูดวงส่งเข้ามาเด้อจ้า มื้ออื่นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ใครสนใจอยากดูดวงผ่านช่องแม่น้องแจง แม่น้องแจงเปิดรับเดือนหนึ่งสองครั้งนะคะ วันที่ 2 ของทุกเดือนถึงวันที่ 10 ของทุกเดือนเนาะค่ะ ครั้งที่ 2 ก็คือวันที่ 18 ของทุกเดือน ถึงวันที่ 25 ของทุกเดือนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ 24 แล้ว 25 ก็ปิดรับ วันที่ 26 อาจารย์ฟีน่าก็สิมาตอบเด้อจ้า ก็สิมาเบิ่งดวงให้เนาะค่ะเนาะ วันที่ 26 ดูผ่านช่องแม่น้องแจง ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ต้องรอคิวค่ะ แม่น้องแจงเปิดรับดูดวง แต่ว่าแม่น้องแจงบ่ได้เบิ่งนะจ้า อาจารย์ฟีน่าเป็นผู้มาเบิ่งดวงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นซัพพอร์ตแม่น้องแจง โดยการสมนาคุณให้ FC YouTube ช่องแม่น้องแจง ผู้ใดเป็น FC YouTube ช่องแม่น้องแจง ดูดวงฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อาจารย์ฟีน่าเป็นคนมาดูดวงให้นะคะ โดยการเพิ่มเพื่อนที่ไลน์ได้จ้า แม่น้องแจงเอาขึ้นไลน์ให้ ทักหาแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ แล้วแม่น้องแจงก็สิแจ้งความประสงค์ไปว่าต้องการอิหยังแหน่ในการดูดวงเนาะค่ะ แม่น้องแจงก็มีทางติดต่ออยู่สองช่องทางเนาะค่ะ ก็อีกช่องทางหนึ่งก็เฟซบุ๊กเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่น้องแจงสิเอาขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เฟซบุ๊ก ค้นหาชื่อเพิ่มเพื่อน ทักหาแม่น้องแจงได้เลยนะคะ ทางเฟซบุ๊กก็ได้ คันผู้ใดอยู่ทางเฟซบุ๊กเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเนาะค่ะว่าต้องเป็น FC ประจำช่อง YouTube แม่น้องแจงเด้อจ้า บ่แม่นเป็น FC เฟซบุ๊ก มันจะมีอยู่สองอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็มากดติดตาม YouTube ช่องแม่น้องแจง แล้วก็เพิ่มเพื่อนในเฟซบุ๊ก แล้วก็ทักหาแม่น้องแจงว่าสนใจอยากดูดวง คันกดติดตามใน YouTube แล้วระบบก็สิแจ้งขึ้นมาเองเนาะค่ะ เป็นห่วงนะ คันกดติดตามแล้วระบบทาง YouTube เพิ่นก็สิแจ้งขึ้นมาว่ามีผู้ติดตามนะ ชื่อนั่นชื่อนี่ เพิ่นก็สิบอกมาเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็ทักหาแม่น้องแจง แล้วแม่น้องแจงก็สิจัดคิวนะคะ เพราะว่าดูกับแม่น้องแจงไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ต้องรอคิวเนาะค่ะเนาะ ส่วนผู้ใดบ่อยากรอคิวก็นี่ค่ะ เว็บอะดวงเนาะค่ะ แม่น้องแจงขึ้นให้เบิ่งนี่นะคะ อาจารย์ฟีน่าเป็นผู้มาดูดวงให้แม่น้องแจง เพิ่นดูดวงประจำอยู่ช่องเว็บอะดวงนี่ค่ะ ที่อยากให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่แหละ เพิ่นอยู่ช่องนี้ค่ะ ค้นหาชื่อเพิ่น แล้วก็ทักหาอาจารย์ฟีน่าได้เลยเด้อจ้ะ อาจารย์ฟีน่าประจำอยู่ที่เว็บไซต์นี้นะคะ เว็บอะดวงเนาะค่ะ ชื่อเว็บไซต์เพิ่นก็สำหรับคนเป็นหมอดูสิอยู่ประจำช่องนี้หลาย ผู้ใดสนใจอยากดูดวงก็เข้าไปหาเบิ่งหลายๆ อาจารย์อยู่ในหั้นจ้ะ แม่น้องแจงก็เข้าไปหาอาจารย์ฟีน่าพ้อในหั้นล่ะจ้ะ อาจารย์ฟีน่าเพิ่นก็มีทางติดต่ออยู่สองช่องทางเนาะค่ะ นี่ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ทักหาอาจารย์ฟีน่าได้เลย ค้นหาชื่ออาจารย์ฟีน่าเพิ่มเพื่อน ทักหาเพิ่นหลังบ้านโดยตรงเลยค่ะ เพิ่นดูดวงเกี่ยวกับความรัก การงาน การเงิน โยกย้ายถิ่นฐาน หรือว่าเปลี่ยนที่อยู่ หรือว่าสอบเข้าบรรจุหม่องหั้นหม่องนี้ จั่งใดก็ลองทักหาเพิ่น ปรึกษาเพิ่นลองเบิ่งเนาะค่ะ เกี่ยวกับดวงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นดูดวงโหราศาสตร์เด้อค่ะ อาจารย์ฟีน่า อยู่ช่องเว็บอะดวงกับบนเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ค่าดูเริ่มต้น 90 บาทจ้ะ ลองทักหาอาจารย์ฟีน่าลองเบิ่ง 90 บาทบ่แพงจ้า ก็ สอบถามเพิ่นลองเบิ่งตรงๆ เลยนะ แม่น้องแจงก็เว้าให้ฟังได้ส่ำนี้นะ เพราะว่าที่เหลือนั่นก็เป็นความเชื่อส่วนโต หรือว่าเป็นการตัดสินใจส่วนโตเนาะค่ะเนาะ ใส่ตัดสินใจเอาเองจั่งซี้นะ แม่น้องแจงก็ได้มาอธิบายแล้วก็มาแนะนำให้ฟังว่าอาจารย์ฟีน่าอยู่กับแม่น้องแจงมาแต่โดนแล้ว ซัพพอร์ตช่องแม่น้องแจง ดูดวงให้เอฟซียูทูบช่องแม่น้องแจงฟรี แต่ว่าผู้ใดบ่อยากรอคิวก็ไปหาเพิ่นโดยตรงได้เลยแบบนั้นเนาะค่ะ นะคะ เฮาก็มาเข้าตัวเลขกันเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ก็เป็นแนวทางจากคุณไก่เด้อจ้า เพิ่นก็เป็นเอฟซีแม่น้องแจงเนาะค่ะ เพิ่นก็วิ่ง 0 บนล่างเนาะค่ะ จับคู่ให้ก็มี 02 03 40 60 90 แล้วก็ 00 เนาะค่ะเนาะ ไปกลับบนล่างงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณคุณไก่เด้อจ้า ที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปันเอฟซีค่ะ คุณไก่นี่ก็เป็นเซียนใหม่เด้อจ้า มาอยู่ใหม่ คลิปนี้เป็นคลิปแรก มาลงจอแล้วก็เป็นงวดแรกมาอยู่กับแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นคักคือกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็ท้าพิสูจน์ลองเบิ่ง เพิ่นว่าก็มาเบิ่งแนวทางของเพิ่นว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ซ้อมๆ ซะก่อนเด้อจ้า อย่าสิฟ้าวตัดสินใจหุนหันพลันแล่นอิหยัง เพิ่นบ่ทันได้เซาขายง่ายดอก เชื่อแม่น้องแจงโลด <laughs> อีหลี เพิ่นบ่เซาขายง่ายค่ะ เพิ่นจะขายอีกโดน เชื่อแม่น้องแจงโลด เชื่อโลด ใจเย็นๆ เบิ่งไปซะก่อน คักใจกันยังเอาจั่งซี้นะ ลอตเตอรี่บ่อึดจ้ะ นำปั๊มน้ำมันเนาะ นำหน้าเซเว่นจั่งซี้ <laughs> เอาเลยเด้ แม่น้องแจงเริ่มไล่แล้วเด้ เริ่มไล่แล้ว นี่แหละค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เฮาก็เอาไว้กันส่ำนี้เนาะค่ะ คลิปหน้าเฮาก็จั่งพ้อกันใหม่ ขอให้เอฟซีทุกคนมีความสุขเด้อจ้า อย่าเจ็บอย่าไข้ สุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ